สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม อ่ะ วันนี้เดี๋ยวมาพูดถึงหัวข้อ The Witch Hunt กันนะครับ การล่าแม่มด เป็นประเด็นที่น่าสนใจพอสมควรนะฮะ น่าสนใจอีกแล้วนะ วันนี้อยากจะหยิบประเด็นนี้มาพูดคุยกันเพื่อนนะครับ ผู้เขียนบอกว่า บ่อยครั้งทีเดียวครับที่เรามักจะพยายามเชื่อมโยงเอาวิทยาศาสตร์นะครับ เข้าไว้กับคุณค่าของลัทธิ คามิยนิยมนะฮะ และก็ความใจกว้างมีความอดกลั้น แต่หากเป็นเช่นนั้นจริงเสียแล้วเนี่ย ยุโรปสมัยใหม่นะครับในช่วงต้นเนี่ยก็ควรจะเป็นสถานที่สุดท้ายนะครับที่ควร จะคาดหวังให้เกิดการปฏิวัติ วิทยาศาสตร์ขึ้น ยุโรปในห้วงเวลานั้นนะครับของโคลัมบัสโคเปอร์นิคัสเนี่ยและก็นิวตันนะครับก็ได้รวบรวบรวมเอาคนที่คลั่งศาสนานะครับ ในโลกนี้เนี่ย ไว้แออัดยัดเยียดที่สุด และก็มีระดับ การยอมรับที่แตกต่างกันนะครับจัดไว้ว่าต่ำมากที่สุด ดวงประทีปแห่งการปฏิวัติวิทยาศาสตร์นะครับอาศัยอยู่ในสังคมที่ขับไล่คนยิว และก็มุสลิมออกไป เผาพวกนอกรีตทั้งเป็นนะฮะและก็มองคนแก่ที่รักแมวนะครับทุกคนเนี่ยว่าเป็นแม่มด และก็เริ่มสงครามศาสนาครั้งใหม่ นะครับทุกครั้ง ที่พระจันทร์เต็มดวง หากคุณท่องเที่ยวไปที่ไคโรนะครับหรือว่าอิสตันบูลในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อย เนี่ย คุณก็จะพบว่าต่างก็เป็นมหานครที่มีลักษณะพหุวัฒนธรรมนะครับและก็ยอมรับความแตกต่างได้ดี แต่ว่าเป็นสถานที่ ซึ่งนิกายซุนนีชีอะนะครับแล้วก็คริสเตียนออร์โธดอกซ์ คาทอลิกอาร์เมเนียน คอป อ่าแล้วเขาก็มีดอกจันไว้นะครับหรือว่ายิวเนี่ย แล้วก็แม้แต่ บางครั้งเนี่ย ก็พบพวกฮินดูด้วยนะครับอ่ะผมได้ไป search รูปของคอปมาด้วยนะครับเป็นลักษณะแบบนี้เนาะอ่ะอันนี้คือคอปนะ คอปเนี่ยคือกลุ่มชาติพันธุ์พื้นเมืองในแอฟริกาตะวันออกเฉียงเหนือครับซึ่งก็อาศัยอยู่ในส่วนที่เป็นอียิปต์ในปัจจุบันนะครับแล้วก็เป็นพวกคริสเตียนกลุ่มใหญ่ที่สุดในประเทศ แล้วก็ยังเป็นกลุ่มคริสเตียนที่ใหญ่ที่สุดในซูดานและก็ลิเบียอีกด้วย เดิมคนกลุ่มนี้เนี่ยพูดภาษาคอปติกนะครับแล้วก็เป็นลูกหลานโดยตรงของพวกอียิปต์ เดโมติก ในยุคก่อนหน้านั้นนะครับอันนี้คือเป็นคำพูดของผู้แปลเนาะ คราวนี้เนี่ย เราพูดถึงคอปนะครับ ยิว และก็แม้แต่บางครั้งนะครับก็พบกับพวกฮินดูด้วย ที่อยู่เคียงข้างกันนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะ บรรสานสอดคล้องกันแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะมีความไม่เห็น อ่ะแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะมีความเห็นที่ไม่ลงรอยกันนะครับและก็เกิดจลาจลบ้าง และแม้ว่าจักรวรรดิออตโตมันนะครับจะเหยียดคนที่ ถือศาสนาออกไปอยู่เป็นประจำแต่ก็ยังถือได้ว่าเป็นสวงสวรรค์แห่งเสรีนิยม แต่ถือได้ว่าก็เป็นสวงสวรรค์แห่งเสรีนิยมนะครับที่ หากได้เทียบกับยุโรปในช่วงเวลาเดียวกัน หากคุณล่องเรือไปที่ปารีสนะครับหรือว่าลอนดอนเนี่ยสิ่งที่คุณจะพบก็คือเมือง ที่เพียบไปด้วยพวกสุดโต่งนะครับทางศาสนา ในลอนดอนพวกเขาเนี่ยก็ฆ่าพวกคาทอลิกนะครับ ในส่วนของปารีสเนี่ยพวกเขาก็ฆ่าโปรเตสแตนต์ ยิวถูกขับไล่ออกไปนานก่อนหน้านั้นแล้วนะครับแล้วก็ไม่มีใครที่ ปกติ ที่เรียกว่าปกติเนี่ยไม่มีใครที่ปกติดีนะครับ จะฝันเรื่องยอมให้พวกมุสลิมเข้ามาอยู่ แต่กระนั้นนะครับ การปฏิวัติวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะเกิดขึ้นในลอนดอนและก็ปารีสแทนที่จะเป็นไคโรและก็อิสตันบูลนะครับถือเป็นเรื่องปกติแล้วที่ ประวัติศาสตร์นะครับของ ความเป็น สมัยใหม่จะถูก ฉายภาพว่าเป็นการต่อสู้ กันระหว่างวิทยาศาสตร์กับศาสนานะครับ ในทางทฤษฎีแล้วเนี่ยทั้งวิทยาศาสตร์และก็ศาสนาเนี่ยต่างก็สนใจ เรื่องของสัจธรรมเหนือสิ่งอื่นใดนะครับและก็เพราะว่าต่างก็ยึดถือความจริงที่แตกต่างกัน ย่อมจะนำไปสู่การปะทะกันอยู่แล้วแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยทั้งวิทยาศาสตร์และก็ศาสนาเนี่ยต่างก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนักเกี่ยวกับสัจธรรมนะครับ ด้วยเหตุนี้เองทั้งสองอย่างเนี่ยจึงประนีประนอมกันอยู่ร่วมกัน และแม้แต่ ร่วมมือกันได้อย่างง่ายดาย สิ่งที่ศาสนาสนใจนะครับเหนือสิ่งอื่นใดก็คือระเบียบแบบแผนต่างหากเนาะอันนี้คือสิ่งที่ศาสนาสนใจ ว่ามันต้องเป็นประมาณนี้นะ แต่ว่าสิ่งที่ พวกเขาตั้งเป้าไว้เนี่ยก็คือการสร้างและก็การรักษาโครงสร้างทางสังคมเอาไว้นะครับ ส่วนวิทยาศาสตร์นั้นก็สนใจเรื่องของอำนาจมากกว่าเรื่องอื่นนะครับอาศัยการทำวิจัย ทำให้วิทยาศาสตร์ได้อำนาจในการรักษาโรคต่อสู้สงครามและก็ผลิตอาหาร ในฐานะที่ เขาเรียกว่าในฐานะของปัจเจกชนแล้วเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เนี่ย แล้วก็นักบวชเนี่ยก็อาจจะให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับกับสัจธรรมแต่ในฐานะของสถาบันโดยรวมแล้วเนี่ย วิทยาศาสตร์และก็ศาสนาเนี่ยใส่ใจกับระเบียบแบบแผนและอำนาจมากกว่าสัจธรรม ดังนั้นเนี่ยทั้งสองอย่างนี้จึงเป็นคู่ร่วมนะครับเป็นคู่ร่วม เป็นคู่ร่วมเรียงเคียงหมอนที่ดียิ่งนะ ผมชอบคำนี้มากเลยเป็นคู่ร่วมเป็นคู่ร่วมเรียงเคียงหมอน ที่ดียิ่งนะส่วนการค้นหาความจริงที่ไม่อาจจะปราณีประนอมกัน ก็คือเรื่องของการเดินทางของจิตวิญญาณนะครับนั้นก็กลับไม่ค่อยจะอยู่ในขอบเขตของ รากฐานของทั้งศาสนาและก็วิทยาศาสตร์มากนัก ด้วยเหตุนี้ครับตามที่กล่าวมาแล้วเนี่ยจึงน่าจะถูกต้องมากกว่าที่จะมองว่า ประวัติศาสตร์ยุคใหม่นะครับเป็นกระบวนการ ในการค้นหาสูตรข้อตกลงนะครับระหว่างวิทยาศาสตร์กับศาสนา พิเศษศาสนาหนึ่งที่เรียกว่ามนุษยนิยมนะ สังคมสมัยใหม่เนี่ยก็เชื่อในหลักธรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความเป็นมนุษย์ แทนที่จะใช้วิทยาศาสตร์นะครับในการ ถามคำถามเกี่ยวกับหลักธรรมต่างๆในเรื่องนี้กลับใช้มันเพื่อเป็นเครื่องมือนะครับ ของบรรดาหลักธรรมดังกล่าวในคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ หลักธรรมเกี่ยวกับมนุษยนิยมเนี่ยไม่น่าจะถูกแทนที่ ได้ด้วยทฤษฎีวิทยาศาสตร์ต่างๆนะครับเพียงแค่นั้น อย่างไรก็ตามข้อตกลงร่วมกันนี้นะครับที่เชื่อมโยงวิทยาศาสตร์เข้ากับมนุษยนิยมเนี่ย ก็อาจจะแตกหักเสียหายนะครับ จนเปิดทางให้กับข้อตกลงแบบใหม่นะครับที่ต่างออกไป เป็นอย่างมากระหว่างวิทยาศาสตร์กับศาสนาแบบใหม่แบบอื่นๆนะครับ ในยุคหลังมนุษยนิยมเนี่ยเราจะอุทิศพื้นที่นะครับในสองบทต่อไปนี้ให้กับการทำความเข้าใจ เรื่องข้อตกลงสมัยใหม่ระหว่างวิทยาศาสตร์กับลัทธิลัทธิมนุษยนิยม จากนั้นเนี่ยในส่วนที่สามเนี่ยซึ่งเป็นส่วนสุดท้ายของหนังสือนะครับก็จะอธิบายว่า เหตุใดข้อตกลงดังกล่าวนี้ จึงกำลังจะแตกสลายและก็มีข้อตกลงใหม่ ใดที่จะมาแทนที่ได้นะครับ เรียกได้ว่า สิ่งที่มันยังต่อสู้กันอยู่ก็คือวิทยาศาสตร์กับศาสนาเนาะอย่างที่ผมเล่าไปนะครับ มันยังไม่มีการ เรียกได้ว่าข่มกันนะครับทั้งสองอย่างเลย ทั้งทางของวิทยาศาสตร์เนี่ย สิ่งที่เขาสนใจนะครับก็คืออำนาจในการต่อรองเนาะ การผลิตอาหารนะครับการรักษาโรค การทำสงคราม แต่ว่าทางฝั่งของศาสนาเนี่ยเขาก็ใช้สิ่งที่เป็นระเบียบแบบแผนนะครับเขาสนใจฝั่งนี้มากกว่าแต่ในสิ่งอื่นใดนะครับมันก็ยังมีแนวร่วมจุดร่วมกันอยู่ก็คือสัจธรรม แต่ว่าทั้งสองเนี่ย ยังไงก็ต้องอยู่ด้วยกันนะครับ ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ไม่ได้นะ อ่ะ สำหรับการล่าแม่ล่าแม่มดนะครับผมก็ลองเซิร์ชดูนะว่าในข้อมูลเนี่ยมีอะไรตรงไหนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย สังคมที่ขับไล่คนยิวนะครับแล้วก็มุสลิมออกไป เผาพวกนอกรีตทั้งเป็นนะอันนี้ก็มีในประวัติศาสตร์ก็มีนะนะครับที่เขาบอกว่าเผาพวกนอกรีตทั้งเป็น แล้วก็มองคนแก่ที่รักแมวนะครับว่าเป็น แม่มด อันนี้ผมเคยฟังมานะจำไม่ได้แล้วว่าจะมามาจากไหนนะ เขาบอกว่า อ่าผู้แม่มดเนี่ยจริงๆเขาก็ไม่ใช่แม่แม่มดหรอกครับแต่ว่าเขาเป็นผู้หญิงแก่คนหนึ่งนะที่อาศัยอยู่ในบ้านนะครับแล้วก็ เขาก็ไม่ใช่หญิงสาวที่ชอบอะไรที่สกปรกนะครับเขาก็เลยต้องถือไม้กวาดตลอดเนาะคอยกวาดบ้านนะครับ แล้วเขาก็เลี้ยงแมว เพื่ออะไรครับเพื่อกำจัดหนู นะอันนี้มันมี เหตุผลรองรับอยู่นะครับ สรุปแล้วก็คือ การที่กล่าวหาว่าบุคคลบุคคลหนึ่งเป็นสิ่งที่ต้องถูกกำจัดนะฮะ ถ้ามองดูแก่นสารมันจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นเหมือน อ วิธีการจำ กำจัดสิ่งที่เราไม่ได้ชอบนะครับแล้วก็ค่อยปลุกปั่นเรื่อยๆเริ่มบอกต่อจากคนหนึ่งที่ไม่ชอบก็กลายเป็นสองนะครับจากสองก็กลายเป็นสี่ พอบอกต่อไปเรื่อยๆเข้านะครับส่งต่อความคิดแบบนี้เนี่ย จากรุ่นสู่รุ่นนะครับ ผมมีลูกผมก็บอกลูกผมลูกผมก็บอกหลานนะครับสักแป๊บหนึ่ง การเข่นฆ่าก็จะเริ่มต้นขึ้นนะครับจากการเกลียดชังในลักษณะนี้ และผู้หญิงที่เขา อยู่คนเดียวนะครับแล้วเขาก็ทำความสะอาดบ้านโดยการถือไม้กวาดเนี่ยแล้วก็มีแมวนะครับที่ต้อง เลี้ยงไว้เพื่อที่จะกำจัดหนูเนี่ย วันหนึ่งก็อาจจะโดนลากเข้ามานะครับที่ ลานกลางหมู่บ้าน แล้วก็มัดจากนั้นก็โดนจุดไฟเผา นะครับ จะเป็นในลักษณะนี้ ก็น่าหดหู่พอสมควรแต่ว่า ไอ้ที่เราลอง search ดูเนี่ยมันก็มีในในนิยายนะนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ที่ในหนังสือเขาบอกว่า ในบทที่สองเนี่ยจะมีการอธิบายใช่ไหมฮะ พรุ่งนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงกติกาแห่งความทันสมัยนะฮะ อ่าโอเคเดี๋ยวมาพูดคุยกันในวันพรุ่งนี้นะน่าจะยาวอยู่พอสมควรนะ อ่าทำไมในธนาคารจึงแตกต่างจากแวมไพร์นะเออก็น่าสนใจนะอ่ะเดี๋ยวมาเจอกันนะครับเราพูดถึงแม่มดไปแล้วเนาะ ในหนังสือเขาก็บอกอยู่นะครับว่า พวกนอกรีตเนี่ย ที่เขาถูกเผานะ แล้วก็การมองคนแก่ที่รักแมวว่าเป็น แม่มดนะแล้วก็เริ่มสงครามศาสนาครั้งใหม่ทุกครั้งที่พระจันทร์เต็มดวง อืมอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ